สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูโบเปรมจิตสื่อการสอนภาษาไทยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประกอบหลักศิลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ โบปริ้นด้วยกระดาษการ์ดขาวหนา สองร้อยสิบ แกรมค่ะ แล้วก็เคลือบด้วยสติกเกอร์ใสขนาด เอ สี่ ค่ะ หลังจากเคลือบเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตัดตามรูปภาพนะคะ แล้วก็โบใช้วิธีของการกรีดก่อนนะคะ โบใช้แค่มุมของคัตเตอร์นะคะ หรือไม่ก็คุณครูใช้มุมของไม้บรรทัดขีดก็ได้นะคะ เพื่อให้กระดาษเป็นรอยพับนะคะ เพื่อจะพับได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ติดกาวสองหน้าบางนะคะ ตามจุดที่เราตัดไปนะคะ ของโบนี้ครูโบนะคะ ติดชิ้นติดกาวสองหน้าบางให้ครบทุกชิ้นงานก่อนนะคะ แล้วค่อยประกอบนะคะ มันจะได้สะดวกต่อการหยิบนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการประกอบตัวชิ้นงานนะคะ คุณครูจะประกอบส่วนไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าครูโบในวิดีโอนี้ครูโบประกอบของฐานก่อนนะคะ แต่ละจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานเป็นหลักหรือว่ายอดหลักศิลานะคะ ก็จะมีอยู่สี่ชิ้นงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นยอดของหลักศิลานะคะ ประกอบตามรูปภาพเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหลักศิลานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็เราจะประกอบตัวยอดใส่นะคะ แกะกาวสองหน้าออกนะคะ แล้วก็เย็บนะคะ เย็บมุมก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวงานมันดีดขึ้นนะคะ แล้วก็นำยอดมาประกอบนะคะ ชิ้นงานของเรานะคะ ก็ให้เย็บแม็ก ยึดไว้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งตัวยอดแล้วก็ตัวหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตามวิดีโอที่ครูโบพาทำเลยนะคะ วิธีการยึดหลักกับยอดใส่กันนะคะ ยึดตามวิดีโอนี้เลยนะคะ ดูตามนี้เลยนะคะ หนีบ เย็บเข้าไปเลยค่ะ โบจะเย็บจุดละสอง จุดนะคะ มุมละสองจุดนะคะ ค่ะ ต่อไปประกอบฐานนะคะ ตัวนี้ครูโบจะประกอบฐานบนก่อนนะคะ ฐานบนก็เช่นกันนะคะ ทุกมุมเราต้องยิง staple เย็บแม็กไว้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวชิ้นงานดีดนะคะ ทุกมุมทุกจุดนะคะ ตัวฐานบนนะคะ คุณครูจะเคลือบหรือไม่เคลือบก็ได้นะคะ หลังจากประกอบฐานบนเสร็จแล้วนะคะ ก็มาวางตัวหลักศิลาใส่นะคะ ตัวหลักศิลาก็เย็บเช่นกันนะคะ แล้วค่อยวางนะคะ อันนี้ก็เย็บมุมเช่นกันค่ะ ให้ดูระยะนะคะ แล้วก็วางลงไปเลยนะคะ หลังจากวางแล้วนะคะ ก็ยิงแม็กเข้าไปอีกค่ะ ยึดไว้นะคะ ยึดตัวฐานกับตัวหลักใส่กันไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ ถือว่าเป็นการเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็เป็นการประกอบฐานล่างนะคะ ฐานล่างก็เช่นกันนะคะ แกะกาวสองหน้าออกแล้วก็เย็บมุมเช่นกันค่ะ ตัวฐานล่างนะคะ คุณครูจะใช้เป็นกระดาษแข็ง หรือจะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะคะ ให้ขนาดใหญ่กว่าได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ครูโบใช้กระดาษเศษนะคะ อ่าแล้วก็ยิงเย็บ ไว้เลยนะคะ ยิงแม็กใส่กันไว้เลยนะคะ ยิงทุกจุดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มันงานของเรามันดีดออกนะคะ เผื่อนานๆไปแล้วกาวสองหน้าบางมัน หมดสภาพนะคะ แต่ว่าเราแม็กของเรายังอยู่นะคะ งานของเราก็จะคงทนมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ครูโบจะเย็บไว้เลยนะคะ เย็บทุกมุมทุกจุดนะคะ ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกอบหลักศิลาค่ะ